สวัสดีครับผมก้องตลาดที่ดินนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูที่ดินที่กรุงเทพแบบยังไม่ต้องขับรถไปนะครับ เราจะดูกันว่ามีใครมาประกาศขายบนเว็บเราบ้าง แล้วก็ที่ดินน่าสนใจขนาดไหน เราไปดูกันสักสองสามแปลงครับวันนี้ ก็พิมพ์คำว่ากรุงเทพนะครับ แปลงแรกเลยครับ สิบเอ็ด ไร่ อยู่เขตมีนบุรี เดี๋ยวไปดูกัน สิบเอ็ด ไร่ สามงาน หกสิบสี่ ตารางวานะครับ หน้ากว้าง ห้าสิบ เมตร ลึก สี่ร้อยสามสิบ เมตร ดูรูปนิดนึง เป็นรูปโฉนดนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้ถนนร่มเกล้า ติดกับศุภาลัยปาร์ควิว ยาวเข้าไปเลยนะครับ หน้ากว้าง ห้าสิบ เมตร เดี๋ยวไปดูกันว่าถนน ดูรูปแปลงเลยนะฮะ ที่ติดถนนอ่านี่ถนนร่มเกล้า อยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทอ๋อนี่นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้เลย นี่คือศุภาลัยนะครับ ตึงตึงตึงถนนก็เป็นถนน หกเลน ถนนร่มเกล้านะครับ ก็เป็นถนนหกเลน ก็คือแปลงนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่คือข้อดีของเว็บเรานะครับ ก็สามารถมองเห็นรูปแปลงนะครับ สี่เหลี่ยม ผืนผ้ายาวๆนะ อยู่ติดกับถนนร่มเกล้า หน้ากว้างประมาณ ห้าสิบ เมตร ราคาตารางวาละ ห้าหมื่นสองพัน อันนี้แปลงแรกนะครับ แปลงต่อไปไปดูที่พหลโยธิน สิบห้า ไร่ ตารางวาละ หกหมื่น บาท อ๋อ ตรงนี้ก็ติดกับหมู่บ้านเจษฎา แทบจะติดกับสนามบินดอนเมืองเลยนะครับ ไปนี้ต้องดูเรื่องทางเข้าอะไรให้ดีนิดนึงนะครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะฮะ สภาพปัจจุบันก็ยังเป็นมีต้นไม้ใหญ่อยู่ ก็จะเห็นว่าถ้าเข้ามาดูที่เว็บเราเนี่ยครับ สนใจทำเลไหนนะครับ ก็เลื่อนแผนที่ไปได้เลย ก็จะเห็นแปลงที่ดินหรือบ้านนะครับ ที่ประกาศขายอยู่นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเข้าไปดูรายละเอียด ดูรูปแปลง ดูทางเข้าทางออก ดูสภาพแวดล้อมได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าสนใจแปลงไหน หรืออยากได้ที่ดินทำเลไหน สเปคไหน งบประมาณเท่าไหร่ บอกเราได้นะครับ เดี๋ยวเราช่วยหาให้ครับ